รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กอวดดีนะคะ โอ้โห วันนี้อบอุ่นมากนะคะ นิวไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เนื่องจากว่าด้านข้างนิวทั้งสองด้านเนี่ยนะคะ เป็นน้องๆมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ที่จะพานิวแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ไปท่องเที่ยวชุมชนกันที่ชุมชนบางสะเก้าจังหวัดจันทบุรีค่ะ เอาค่ะ ก่อนที่เราจะไปกันเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าชื่ออะไรบ้าง มาที่หนุ่มน้อยของเราค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ครับสวัสดีครับชื่อเด็กชายณัฐสิทธิ์โพธิรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อเนทครับ
ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงรัชวดีสายกุล ชื่อเล่นชื่อปายค่ะ
น้องปายอีกคนนึงค่ะ
แล้วก็เป็นประธานนักเรียน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกนกวรรณสุขนิตชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
เป็นผู้ผายให้คน
นะคะ น้องมิ้น น้องเนท น้องปายค่ะ วันนี้นะคะสามมัคคุเทศก์น้อยแห่งชุมชนบางสะเก้าค่ะ จะพาเราไปดูพื้นที่ที่นี่นะคะ ว่ามีความน่าสนใจแบบไหนยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวที่บางสะเก้า อยากรู้เกี่ยวกับตำนานของบางสะเก้าค่ะ ว่าทำไมถึงชื่อนี้กัน ด้านหลังน่าจะเป็นคำตอบของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ อธิบายนิดนึงน้องเนทว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าชุมชนบางสะเก้า
เพราะว่ามีสระประมาณ9สระครับ
อ๋อมีสระเก้าสระคือตรงตามชื่อเลยคือมีสระเก้าสระเป็นสระน้ำมงคลหรือว่ายังไงคะ
ครับ
เป็นสระในตำนานเห็นว่า
ครับ
แล้วตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือเป็นหนึ่งในเก้าสระถูกไหมคะตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้าง
ก็เป็นแหล่งน้ำของพระที่นี่ครับแล้วก็เณร เอาไปใช้ครับ
อ๋อ นี่เท่าที่ดูนี่คือเป็นบ่อน้ำใหญ่คือเป็นบ่อน้ำโบราณเลยใช่ไหมคะ อ๋อบ่อน้ำโบราณเลยเป็นที่มาของชุมชนบางสะเก้าของเรานั่นเองค่ะเห็นจะมีป้ายบอกไว้ว่าเป็นสระในตำนานสระที่9นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสระที่อยู่คู่กับชุมชนมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะคะเราจะขึ้นไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนนี้ก่อนนะคะว่าเราจะเป็นการเสริมสิริมงคลก่อนเดี๋ยวค่อยให้น้องๆเนี่ยพาไปดูแต่ละจุดของชุมชนว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้างเนาะอ่ะไปทางไหนคะพาพี่นิวไปเลยค่ะ ไปเลยป่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวมาอยู่เป็นที่วิหารเดี๋ยวให้น้องเนทเล่าให้ฟังนะคะว่าวิหารแห่งนี้มีความสำคัญยังไงคะน้องเนท
เป็นวิหารบุรพาจารย์ครับก็ คือมีเป็นเจ้าเป็นรูปของเจ้าอาวาสครับ
เป็นอดีตเจ้าวาดที่อยู่ที่วัดบางสะเก้าใช่ไหมมีท่านอะไรบ้างคะ
ครับ มีท่านพ่อเต่าท่านพ่อแสงแล้วก็ท่านพ่อคล้ายครับ
ค่ะทั้งสามท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ เขาเรียกว่าคนบางสะเก้าให้ความเคารพนับถือแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ประวัติของวัดบางสะเก้าเนี่ยเห็นบอกว่า อยู่ในรุ่นของท่านพ่อเต่า
ครับ
ความเป็นมาอย่างไงบ้าง
คือเขาใช้เรือ ขนอิฐอะไรมาพวกนี้มาสร้างวัดนะครับแล้วก็โรงเรียน
อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยการเดินทางจะยังไม่ได้มีถนนหนทางเหมือนปัจจุบันใช่ไหม
ครับ
ต้องใช้การขนผ่านเรือ ล่องไปตามแม่น้ำแล้วก็มาสร้างวัดแล้วก็สร้างโรงเรียนบางสะเก้าถูกไหม
ครับ
โอ้เราในฐานะที่เป็นลูกหลานชาวบางสะเก้าซึ่งถือว่าท่านพ่อเต่าเนี่ยท่านก็เขาเรียกว่ามีคุณูปการต่อพื้นที่เราในฐานะลูกหลานคนบางสะเก้ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ภูมิใจครับ
ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจในชุมชนเราไหม
ภูมิใจครับ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเรือนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมเรือที่ท่านพ่อเต่าเคยขนของมาสร้างทั้งโรงเรียนสร้างทั้งวัดด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ครับ ใช่ครับ
ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะคะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานซึ่งเดี๋ยววันนี้แหละค่ะ มัคคุเทศก์น้อยทั้ง3คนนะคะน้องปลายน้องเนทแล้วก็น้องมิ้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะว่าจริงๆแล้วบางสะเก้ามีเสน่ห์แบบไหนยังไงกันบ้างค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสถานที่แรกนะคะที่เราจะให้น้องไกด์นะคะพาเราไปท่องเที่ยวกันในชุมชนบางสะเก้าจังหวัดจันทบุรีค่ะวันนี้เราอยู่ตรงไหนคะเนี่ยตอนนี้
อยู่ที่หมู่ 5 เป็นบ้านปลาธนาคารปูค่ะ ที่นี่เขาจะอนุรักษ์สัตว์น้ำเอาไว้ คนส่วนใหญ่ที่นี่เรียกว่าอนุบาลสัตว์น้ำค่ะ
อ๋อเป็นสถานที่อนุบาลสัตว์น้ำซึ่งถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่บางสะเก้านะคะลงมาในชุมชนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเนื่องจากว่าเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำที่อยู่กับชุมชนของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นพาพี่นิวไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
ไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูกันเอ๊ะแล้วเห็นบอกว่าเป็นบ้านปลาธนาคารปูอะเนาะแสดงว่าก็จะต้องมีพวกปลาต่างๆแล้วก็มีปูต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะน้องๆคะทำไมเราถึงต้องมาทำการเพาะพันธุ์ปลาอีกงตรงนี้คะ
เพราะช่วงสมัยก่อนบางสะเก้ามีปลาอีกงเยอะมากค่ะ แต่ช่วงนี้มันลดน้อยลง เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักบริโภคมันช่วงเวลาที่มันกำลังมีไข่ค่ะทำให้มัน
อ๋อ
มักน้อยลงค่ะ
อ๋อเลยจำเป็นที่ว่าตอนนี้จะต้อง เขาเรียกหวนคืนปลาอีกงให้ลงไปอยู่ในเขาเรียกว่าพื้นที่ของบางสะเก้าให้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างที่น้องบอกนะคะคือปกติเนี่ยเราจะจับปลาอีกงไปช่วงที่มันวางไข่เนาะแล้วพอวางไข่เนี่ย พอเราจับมันไปปุ๊บเนี่ยไข่ต่างๆมันก็ไม่ได้ไปแพร่พันธุ์อยู่ในทะเลดังนั้นมันก็จะทำให้ปริมาณของปลาเนี่ยมันลดน้อยลงดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการกู้วิกฤตนี้นะคะชาวบางสะเก้าจึงได้มีการรวบรวมกันเพาะพันธุ์ปลาอีกงมาเพื่อคืนมันสู่ธรรมชาตินั่นเองนะสิ่งที่ได้จากการมาเที่ยวบางสะเก้าอย่างที่น้องๆบอกไปนะคะก็คือเนี่ยแหละใจในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะและที่สำคัญปลาอีกงนั่นเอง เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าปลาอีกงเนี่ย รูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็คืออีกหนึ่งบ่อนะคะที่จะเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มมีตัวใหญ่แล้วอันนี้พี่ตักได้เลยใช่ไหมคะตักได้เลยไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยเนาะเดี๋ยวตักขึ้นมาดูแต่ละตัวเขาจะให้เราตักง่ายๆไหมเนี่ย ดูแล้วไม่น่านะ
หนูว่าไม่
ดูแล้วไม่น่านะเนี่ย ปึ๊บเอ้ยสวิงมันอาจจะใหญ่ไปอะเนาะเดี๋ยวพี่เอานี้ขึ้นแป๊บนึง
แงะ
ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะน้องปลายตักมาให้ละหนึ่งตัว ลักษณะตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะขอแอบดูนิดนึง เขาจะมีหนวดด้วยเนาะ อันนี้คือตัวใครรู้บ้างว่าอันนี้คือตัวเต็มวัยหรือยังคะน้องเนทรู้ไหม
ยัง
น่าจะยังใช่ไหมตัวเต็มวัยน่าจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมลูกอ๋อนี่นะคะ ของตัวเขาก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วส่วนใหญ่เนี่ยปลาอีกงคนบางสะเก้าเขาเอาไปทำอะไรรับประทานกันยกตัวอย่างเมนูให้พี่นิวฟังหน่อยดิ
แกงค่ะ
แกงเหรอ มีอะไรอีกอะ
นำไปทอดค่ะไปทอด
ไปทอดแสดงว่าสามคนนี้ก็คือเคยกินเมนูที่ทำมาจากปลาอีกงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดใครมาบางสะเก้านะคะเราได้มีโอกาสทานอาหารลองถามร้านอาหารดูนะคะว่ามีเมนูที่ทำจากปลาอีกงหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบางสะเก้าก็ถือได้ว่าทำการเพาะพันธุ์ปลาอีกงมาน่าจะสำเร็จพอสมควรแล้วล่ะน่าจะมีปริมาณปลาให้เรารับประทานได้พอสมควรแล้วล่ะค่ะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะคะว่าการมาเที่ยวที่ชุมชนบางสะเก้าเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็มานั่งอยู่กับครูก้าวค่ะครูก้าวก็เป็นครูที่ดูแลในเรื่องของการให้การอบรมฝึกฝนเด็กๆนะคะในการที่จะออกมาเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นำเที่ยวชุมชนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะครูก้าวคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอยากถามถึงแนวคิดค่ะว่าทำไมเราถึงได้มีการจัดฝึกอบรมเด็กๆเนี่ยแล้วก็ให้ความสำคัญกับการที่ให้เด็กเนี่ยมาเป็นไกด์นำเที่ยวชุมชนนะคะ
ครับครับก็เริ่มจาก ทางโรงเรียนครับก็มีหลักสูตรสถานศึกษาครับทางผอ.ก็เห็นความสำคัญว่าในชุมชนบางสะเก้ามีบริบทที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับก็เลยมีการบรรจุ เกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษาไว้เกี่ยวกับชุมนุมรักท้องถิ่นครับก็จะเป็นเกี่ยวกับให้เด็กๆนั้นได้ศึกษาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะครับแล้วก็ได้ ไปตามแหล่งต่างๆในชุมชนเนี่ยได้พูดคุยกับชาวบ้านนะครับแล้วก็ เอาความรู้ตรงนั้นนะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
อืมค่ะแล้วเรามีขั้นตอนในการที่จะฝึกฝนเด็กๆยังไงบ้างคะกับน้องๆที่มาเป็นไกด์นำเที่ยวเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เริ่มจากพาเด็กเนี่ยไปเรียนรู้ที่แหล่งจริงอย่างเช่นที่นี่ครับบ้านปลาธนาคารปูแล้วก็พามานั่งฟังเวลาเขามีนักศึกษาหรือว่ามี นักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวกันนะครับก็จะมีท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่สถิตแสนสนอนี่ครับเขาก็จะเป็น คนให้ความรู้ผู้บรรยายครับแล้วก็เอาเด็กเนี่ยมานั่งฟังเพื่อซึมซับดูซิว่าเวลาเขาอธิบายหรือว่า แนะนำนักท่องเที่ยวยังไงเนี่ยเราจะเด็กๆก็จะได้มาดูตัวอย่างครับดังนั้นเราก็เอาไปฝึกซ้อมเช่นเอาไปพูด ในชั่วโมงเรียนเราก็มีชุมนุมรักท้องถิ่นอยู่เราก็ให้เด็กนั้นได้ออกมาพูดหน้าชั้นบ้างให้เล่าให้น้องๆฟังบ้างว่า หมู่บ้านเรามีอะไรบ้างก็ให้เขาก็ได้กล้าแสดงออกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้มีการฝึกเด็กๆแล้วเนี่ยผลตอบรับของเด็กๆเองเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราได้มีโอกาสมาเป็นไกด์ได้มีโอกาสเรียนรู้ชุมชนมากขึ้นนะคะ
ครับเท่าที่สังเกตนะครับเด็กๆเขาก็มี ความรักในชุมชนมากขึ้นครับเหมือนกับว่า มีใครเข้ามาในโรงเรียนแล้วเขาถามว่ามีที่ไหนที่แนะนำบ้างเด็กๆเขาก็จะรู้จักครับจากที่เมื่อก่อนเขาอาจจะ ไปด้วยตัวเองแล้วไม่รู้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับหลังๆเขาก็เริ่มแสดงตัวเองออกมาว่า ฉันรู้จักนะแล้วก็อยากที่จะพาคนเหล่านั้นไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะก็เป็นการทำให้น้องๆนะคะได้เห็นคุณค่าของชุมชนของตนเองนะคะว่ามีความสำคัญยังไงมีอะไรที่น่าสนใจแบบไหนบ้างนะคะโดยการบ่มเพาะเด็กๆนี่นะคะให้เป็นไกด์นำเที่ยวในชุมชนและที่สำคัญนะคะนักท่องเที่ยวเองก็จะได้ประทับใจด้วยค่ะจากการที่คนในชุมชนเนี่ยเป็นคนพาเที่ยวเองนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะครูก้าวค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ศูนย์เลี้ยงจิ้งหรีดครับ
อยู่ที่ไหนลูก
ศูนย์จิ้งหรีดที่เลี้ยงจิ้งหรีดครับ
โรงจิ้งหรีดใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สมมุติว่านักท่องเที่ยวแบบว่าเอ้ยมาเที่ยวบางสะเก้าอยากจะมาดูแบบสถานที่ที่มันแบบแปลกๆโรงจิ้งหรีดนี้ก็สามารถพาเที่ยวได้เหรอ
ครับ
ไปที่โรงเรียนก็เจอของแปลกเยอะเหมือนกันนะคะ
เอาเจออะไรอ่ะ
เด็กนักเรียนทุกคนค่ะ
โอ๊ยยกตัวอย่างอย่างเช่นน้องปายนะ <laughs> ไม่ใช่ เอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงจิ้งหรีดนะคะของที่ชุมชนบางสะเก้าเป็นยังไงกันบ้างอ้าวพาไปเลยนะคะจริงๆนิวเองก็ไม่เคยเห็นการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบจริงๆหรอกนะคะเดี๋ยวให้น้องๆพาไปดูเราไปดูตรงไหนกันบ้างอ่ะ ตรงนี้ได้ไหมคะ
ตอนนี้ไม่
เอาไม่มีค่ะไม่มี <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าถิ่นมาอ๋อ เดี๋ยวเด็กๆมานี่ก่อนเด็กๆมานี่ก่อนมาดูอันนี้ก่อนลูก อ้าวที่เราเห็นเล็กๆนี่ก็คือจิ้งหรีดหมดเลยเหรอ
เป็นตัวเล็กครับ
อ๋อไหนน้องใครจะพออธิบายให้พี่นิวฟังเกี่ยวกับโรงจิ้งหรีดที่นี่ได้บ้างว่าเขาเลี้ยงกันยังไงอะไรแบบนี้ค่ะลูก
เพิ่งออก มีการเป็นแบบแยกว่าเป็นไอตามอายุครับเป็นแบบ
อืม
ว่ามีเป็นยังไงบ้างครับอันนี้น่าจะแบบเพิ่งออกมาครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละกล่องแล้วกันเนาะกล่องใหญ่ๆแบบเนี้ยก็คือจะมีการแยกช่วงอายุของจิ้งหรีดตั้งแต่เล็กๆเลยที่เราเพาะพันธุ์มันจนกระทั่งไปถึงตัวเต็มวัยที่เราพอจะจับมันได้แล้วใช่ไหมคะอย่างอันนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตัวยังเห็นว่าเล็กๆอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมคะแสดงว่าอย่างที่เราเห็นตัวดำๆเนี่ยก็คือมันฟักออกมาจากไข่แล้วก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วแต่ว่าส่วนที่ยังเป็นไข่ก็คือยังมีอยู่ อ๋อ นี่พี่นิวก็เพิ่งเคยเห็นนะคะว่ามันเป็นแบบลักษณะนี้แล้วตรงนี้อะไรอ่ะมันเห็นมันเป็นผ้าตรงนี้เว้ย
ผ้าชุบน้ำไว้ครับ
ไว้ทำอะไรอะคะ
ให้จิ้งหรีดกินน้ำครับ
อ๋อทำไมเราถึงต้องเอาผ้าทำไมเราไม่แค่เอาน้ำใส่ไปในถาด
เพราะว่า ถ้าใส่เลยครับมันอาจจะจมน้ำได้ครับ
โอ้ด้วยก็เขาตัวเล็กใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราใส่ไปเลยเนี่ยเขาอาจจะจมน้ำได้เฮ้ยอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะเนี่ยเลยจำเป็นจะต้องเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำแล้วก็วางแทน อันนี้เป็นแค่กล่องแรกนะคะของจิ้งหรีดตัวเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปดีกว่าอันไหนบ้างเนี่ย อันนี้ก็เหมือนแบบเริ่มโตมาอีกนิดนึงละ โอ้เยอะมากอ่ะ ดูสิเราสามารถจับได้ไหมอ่ะอันนี้ถามเล่นๆกัดไหมลูก ไม่กัดใช่ไหมคะอ๋อ คืออันนี้มันจะเป็นไซส์อีกไซส์นึงค่ะคุณผู้ชมคะที่เขาแบบจะตัวโตมากกว่าเมื่อกี้แล้วคือเอาเป็นว่าใครมาชุมชนบางสะเก้านะคะนอกจากว่าคุณจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนแล้วเนี่ยที่นี่ก็เหมือนแบบเป็นลักษณะของการเลี้ยงจิ้งหรีดซึ่งสามารถมาสอบถามเพื่อต่อยอดไปเป็นอาชีพได้อีกด้วยเนี่ยเป็นตัวเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงละแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังเป็นตัวที่มันยังไม่ใช่เต็มวัยใช่ไหมคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนอกจากนี้ละจากโรงจิ้งหรีดที่เราจะพาไปดูในวันนี้แล้วยังมีอะไรในชุมชนบางสะเก้าที่ สามารถพาพี่ไปเที่ยวได้อีกไหมคะ
ศูนย์เสือค่ะ
ศูนย์สินเสือใช่ไหมคะ ศูนย์สินเสือทำไมศูนย์สินเสือถึงมีความน่าสนใจของบางสะเก้า
เพราะว่าเป็นจุด รวมขายสินค้า
สินค้าขึ้นชื่อถูกป่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่ศูนย์สินเสือนะคะกับสินค้าขึ้นชื่อที่บ้านบางสะเก้าจังหวัดจันทบุรีค่ะอุ้ย แอบหยิบได้ไหมเนี่ยกลัวจังเลย เคยแต่กินแต่ว่ายังไม่ค่อยเคยเห็นตัวที่มันเป็นแบบนี้เลยอะ
เด็กๆเนี่ยก็เคยเข้ารับการอบรมในเรื่องของมัคคุเทศก์น้อยของชุมชนในเรื่องของที่ได้งบโอท็อปนวัตวิถีเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะถูกฝึกในเรื่องของการเป็น เจ้าบ้านที่ดีนะการต้อนรับของนักท่องเที่ยว เด็กๆพวกนี้จะต้องรู้ในเรื่อง แหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะสิ่งที่เราที่จะขายนักท่องเที่ยว เด็กๆนักเรียนพวกนี้จะต้องรู้และก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่า ว่าอะไรที่เราจะขายให้กับนักท่องเที่ยวได้ แนะนำได้อะไรแบบนี้นำแหล่งที่เขาจะ เรียนรู้ได้ครับ
ค่ะแล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ฝากนิดนึงค่ะว่าการมาท่องเที่ยวในชุมชนบางสะเก้าเนี่ยค่ะแล้วก็การที่มีไกด์ที่เป็นแบบเด็กๆแบบนี้ค่ะฝากถึงคนที่ต้องการมาเที่ยวที่บางสะเก้านิดนึงค่ะ
กับการที่มีเด็กๆบางทีในทริปในเรื่องของเสาร์อาทิตย์เด็กๆเขาก็จะมีรายได้แล้วรายได้ในตรงนี้เด็กเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์เขายังมีเงินได้ผ่อนปลนผ่อนภาระพ่อแม่เรื่องขนมพวกนี้ได้ แต่เด็กๆเขาก็อยากจะให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องท่องเที่ยวชุมชน เนาะเด็กๆจะได้พาไปตรงแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนบางเก้ามีหลาย แหล่งเรียนรู้ครับ
เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ไหมคะคุณผู้ชมคะ <laughs> คือจริงๆอยากจะให้เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเอาเขาเรียกว่าเสื่อใช่ไหม
เสื่อค่ะ
เสื่อเนี่ยมาบังไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดตัวเรานะคะเปิดตัวนิวกับน้องมิ้นนะคะทำไมเราต้องเอาเสื่อมาบังแบบนี้คะ
เพราะว่าเป็นแบบเหมือนเป็นการ โปรโมทด้วยค่ะ
เป็นการโปรโมทเพราะว่าที่บางสะเก้าเนี่ยค่ะสินค้าขึ้นชื่อก็คือเสื่อบางสะเก้านั่นเองค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์สินเสื่อ
<laughs> ใช่ค่ะ
บางสะเก้านั่นเองนะคะเดี๋ยวน้องมิ้นพาพี่นิวไปดูนะว่าศูนย์สินเสื่อนะมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะคะโอเคมาเริ่มกันตรงนี้เลยโอ้โห
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เยอะมากเลยนะคะอันนี้เป็นเสื่อบางสะเก้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้เล่านิดนึงค่ะว่าทำไมเสื่อต้องนึกถึงเสื่อบางสะเก้า
เพราะว่า ชาวบางสะเก้าเป็นคนทอเอง แล้วก็แปรรูปเองค่ะ
ค่ะ
ก็ปลูกกบปลูกปอ
คือค่ะ
คือทำเองทุกอย่างค่ะ
ทุกกระบวนการเลยตั้งแต่ปลูกต้นกกเลยจนกระทั่งทอออกแบบจนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สวยๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่เท่าที่นิวเดินเข้ามานะคะผลิตภัณฑ์คือเยอะมากเวลาพูดถึงเสื่อเนาะเราจะนึกถึงแค่ว่าเอาไว้ปูนั่งปูนอนแต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะอย่างตรงนี้เนี่ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเป็นเหมือนกระเป๋าใส่เศษสตางค์ใช่ไหมคะเนี่ยเป็นใบเล็กๆแบบนี้นะคะก็น่ารักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พกใส่เป็นพวกเศษเหรียญนะคะ น่ารักมากแล้วยังมีพวกแบบกระเป๋าข้าง
กระเป๋าสะพายข้างค่ะ
สะพายข้างแบบนี้อันนี้ก็น่ารักเนาะมีแบบเหมือนเป็นที่รองจานรองแก้วด้วยใช่ไหมคะตรงนี้สวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องมิ้นพาไปดูที่ศูนย์สินเสือนิดนึงว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างขายอะไรกันบ้างสำหรับนักท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะมาเที่ยวที่บางสะเก้าแล้วเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะเป็นจุดที่แบบเขาเรียกว่ามีของฝากเป็นของฝากกลับไปที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้แนะนำนิดนึงว่ามีอะไรยังไงบ้างน้องมิ้นพาเลยตามสบายเลยเอาสองคนมัวช้อปปิ้งอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะ
ก็
<laughs> เอาพาไปดู
ก็อันนี้เป็นเสื่อพับค่ะ เป็นของฝากได้ค่ะฝากผู้ใหญ่หรือไม่ก็เอาเป็นแบบ งานต่างๆได้
จะเห็นว่าเนี่ยสีสันนะคะ คือสีสันคือหลากหลายมากเขียวม่วงแดงนะคะแล้วแต่เราเลือกเลยเพราะว่าเส้นกกที่ใช้ทอเสื่อมันก็จะเป็นลักษณะสีตามที่เราเลือกด้วยนะคะใครจะชอบโทนสีไหนจะเอาไปแต่งบ้านเอาไปใช้ที่บ้านอยากได้โทนสีนั้นโทนสีนี้เนี่ยมาเลือกชมได้มีตรงไหนกันอีกป่ะไปดูกันต่อ
แล้วก็มีเป็นรองเท้าค่ะ
เป็นรองเท้า เอ้ยอันนี้ก็น่ารักเวลาใส่เป็นรองเท้าที่ใส่ในบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะแบบใส่ในที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้คือเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบอร์รองเท้าตามที่เราต้องการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงอ่ะอันนี้อยู่ที่ราคาคู่ละประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณ
100ใช่ไหมคะอ๋อไม่แพงไม่แพงคือเทียบกับว่าเป็นงานฝีมือนะคะคุณผู้ชมเป็นพวกงาน
100 ค่ะ
handmade อะไรอย่างเงี้ยงาน craft ต่างๆไม่แพงเลยแล้วที่สำคัญน้องมิ้นบอกว่าเสื่อบางสะเก้าเนี่ยคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขาทำเสื่อตั้งแต่ปลูกต้นกกออกแบบทอจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์นะ อายุการใช้งานเป็นยังไงบ้างสำหรับเสื่อบางสะเก้า
ก็สามารถใช้งานได้นานค่ะเป็นหลายๆปีเลย
อืม อย่างกระเป๋าตรงนี้เนี่ยค่ะดูดีไซน์สิสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม น่ารักอ่ะคือเราสามารถที่จะซื้อเป็นของฝากไปได้เนาะเวลาที่มาเที่ยวที่ชุมชนบางสะเก้าใช่ไหมคะน่ารักมากเลย
ใช่ค่ะ
มีหลากหลายดีไซน์นะคะไม่ใช่แค่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะโอ้ตรงนั้นก็มีเดี๋ยวให้น้องมีนช่วยยกมาให้คุณผู้ชมดูนิดนึง นี่แบบนี้ก็น่ารัก
เป็นรูปไข่ดาว
<laughs> เป็นรูปไข่ดาวหรือว่าใครจะมองว่าเป็นรูปดอกไม้ก็ได้นะคะเป็นแบบกระดุมแบบนี้ นี่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะคะ มีอะไรอีกเนทหยิบมาให้ดูหน่อยซิมีอันไหนอีก แบบนี้นี่เหมาะกับการแบบว่า
ไป
ใส่ไปงานเนาะใส่ไปงานใส่ชุดแบบเป็นชุดราตรีก็ได้หรือว่าเป็นชุดผ้าไทยก็ได้แล้วก็ถือแบบนี้น่ารักเป็นกระดุมแป๊ก
ใช่ค่ะ
น่ารักค่ะคือต้องมาดูเองอะว่าเราชอบลักษณะกระเป๋าแบบไหนแต่ที่นิวประทับใจก็คือว่ามันมีหลากหลายดีไซน์มากนะคะไม่ใช่แค่เป็นแบบบางคนเนาะกระเป๋าเสื่อจะมองเป็นว่าเป็นแบบทรงแบบป้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันวัยรุ่นอย่างเราก็ใช้ได้อย่างน้องเนทเองนะคะเป็นน้องๆเด็กๆเยาวชนแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าอเนกประสงค์แล้วก็ลวดลายสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ไฮไลท์ที่นิวบอกไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
ทรงกระเป๋าที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากของคนชาวบางสะเก้าคือแบบไหนคะ
คือแบบนี้ค่ะ
เอาลงมาให้ดูนิดนึง ทำไมเราถึงภาคภูมิใจในกระเป๋าทรงนี้
เพราะว่าพระนางเจ้าลำไพพรรณีเป็นคนคิดออกแบบค่ะแล้วก็ออกแบบซิป เรียกว่าซิป
ซิป
เข้าแฝดค่ะ
อ๋อซิปแฝดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือทรงนี้เป็นทรงที่สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี
ใช่ค่ะ
ทรงพระราชทานมาให้รวมถึงการใช้ซิปครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้ซิปค่ะด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ แล้วก็ลายสวยมากคุณผู้ชมคะคือเอาเป็นว่าถ้ามาเที่ยวที่บางสะเก้านะคะโดยมีน้องๆเนี่ยเป็นไกด์มัคคุเทศก์นำเที่ยวแล้วเนี่ย มาที่นี่นะคะถามหาเลยกระเป๋าซิปแฝดเนาะ
ใช่ค่ะ
ถือติดไม้ติดมือซื้อกลับไปที่บ้านรับรองว่าทรงคุณค่ามากอุ้ยสวยมากเลย นี่นะคะภูมิใจไหมน้องมิ้น
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจในการเป็นเด็กบางสะเก้าเนาะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวที่ชุมชนบางสะเก้ามากันแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีความน่าสนใจมาก และยิ่งน้องๆมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยพาเราลงพื้นที่ไปนะ จะเห็นถึงความเก่งแล้วก็ความที่เขาได้ซึมซับคุณค่าของชุมชนแห่งนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิด ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะมาตามรอยนิวได้นะคะ การท่องเที่ยวชุมชนโดยมีมัคคุเทศก์น้อยแบบนี้นะคะพาเที่ยวค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ
เด็กอวดดี
แล้วค่ะ เราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>
สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับพี่โฮมกับ
น้องตาต้าค่ะ
วันนี้พี่โฮมกับน้องตาต้าจะมาสอนคำว่าเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพูดอย่างไรนะ
See you tomorrow อีกทีนะคะ See you tomorrow.
ในภาษาจีนเราจะพูดว่าหมิงเทียนเจี้ยนครับผม ฝากฟังอีกทีนะครับหมิงเทียนเจี้ยนแปลว่าเจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้พี่โฮมกับน้องตาต้าก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้จะมาดูซิว่าจะมีคำไหนบ้างโอเควันนี้ก็ขอหมิงเทียนเจี้ยนครับผมบ๊ายบาย